สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่น้องเกรซ channel นะคะเนาะ นี่ก็สิมาเก็บข้าวนะคะเพื่อนๆเก็บข้าวที่เป็นพรมากองไว้ตรงนี้นะคะเนาะ ข้าวที่เกี่ยวแม่น้องเกรซเกี่ยวมือจ้า ขนนุกกี้นี่ขน จ้าเป็นข้าวจ้าว ที่แม่น้องเกรซเกี่ยวเองแล้วค่ะเนาะ เกี่ยวให้น้อยๆจ้าเกี่ยวตอนเกี่ยวไอ้ ให้น้อยๆแล้วค่ะเนาะให้ใหญ่ก็เอารถลงเกี่ยวจ้า จ้ะเพื่อนๆ มาขนข้าวซอยเด้อค่ะเด้อ มาขนข้าวซอยแม่น้องเกรซนะจ้า หมดราคาไปเนี่ย หมดแล้วนะคะเนาะ จ้ะ เป็นสองไฮ่น้อยเนาะค่ะเนาะ ข้าวสองไฮ่น้อยจ้ะ ข้าวสองไฮ่น้อยก็ประมาณ 100 กว่าตอกเนาะค่ะเนาะ ทั้งข้าวปลูกอีกกองหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ข้าวปลูกอีกกองหนึ่ง ประมาณ 100 หรือ 200 บ่เกินนี่หรอกค่ะ ประมาณ 100 กว่าๆ เนาะจ้ะเนาะ ซั่นค่ะ เป็นข้าวไฮ่น้อยจ้ะ ข้าวจ้าว ข้าวจ้าวไฮ่น้อยที่แม่น้องเกรซเกี่ยวเองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไฮ่ใหญ่น่ะเอารถลงค่ะ นั่นก็ตากข้าวเนาะค่ะเนาะ เอาออกจากข้าวจ้ะ เอาออกจากข้าว อันนี้ก็เหลือข้าวปลูกค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นข้าวปลูกเนาะค่ะเนาะ อ้าย ขนย้ายจากนั่นค่ะ ตากข้าวไว้เนาะจ้ะเนาะ หม่องนั่นน่ะตากข้าว ก็เลยขนย้ายออกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ส่ำนี้ก็ได้เหื่อแล้วจ้ะเพื่อนๆ อ้าย อันนี้ก็ฮ้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ